นะครับปลาย ของเราเป็นเพจของ S&Y นะครับ ก็คือเราจะมารีวิวเรื่องปลายท่อ Thunder นะครับ ก็คือปลายท่อตัวนี้เลยที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ปลายท่อ Thunder ภายใต้ของแบรนด์มองควยนะครับ นะครับคราวนี้ราคาของมันก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็คือแบรนด์ตัวนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลย เราสร้างแบรนด์ขึ้นมานะครับ คราวนี้เราเรามาคุยเรื่องเบาะ accessory แต่งนะครับ เบาะก็จะเป็นสไตล์แบบขับสไตล์นะครับ ก็คือจะประมาณนี้นะครับ เบาะเราจะมีสองแบบนะครับ ก็คืออีกแบบหนึ่งก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีสองรูปแบบนะครับ ตามที่เห็นกันนะครับ เบาะตัวนี้ใหญ่กว่านะครับ รองรับดี นะครับ ส่วนของผมเองเนี่ยมันจะเป็นเบาะที่รูปทรงเกลียวกว่านะครับ เข้ารูปแน่นอนนะครับ เข้ารูปตามตามนี้เลยนะครับ ตามทรงเลย ไล่ไล่ให้ผู้ชมดูเลยนะครับ เข้าทรงแน่นอนนะครับ ก็คือประมาณนี้เลยนะครับ เบาะของเราก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เข้ามาเปลี่ยนที่ร้านได้เลยนะครับ เรามีสต็อกของไว้นะครับ รวมยันท่อเลย ส่วนการแต่งของผมก็จะเป็นออก ขับสไตล์ครับแฮนด์ก็จะเป็นพวกที T-bar อะไรพวกนี้ครับโม่งก็จะเป็น พูดง่ายๆออกเป็นรถ stunt นะครับ ก็ตามความชอบนะครับ อย่างผมผมชอบประมาณนี้นะครับ ก็คือหน้ากากก็จะประมาณนี้ ไฟก็ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็คือผมจะใช้ของฮาร์เลย์นะครับ มันจะเป็นลูกปืนปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้ของฮาร์เลย์เลยนะครับ เป็นลูกปืนปรับตัวนี้ขันเข้าไปในตรงกระจกได้เลยนะครับ ตรงรุ่นของมันเลยของฮาร์เลย์นะครับ ส่วนแฮนด์ผมก็จะใช้เป็นตัวตัวต่อนะครับ ตัวต่อนะครับ แล้วก็กลึงใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดใครจะทำอะไรก็มาหน้าร้านได้เลยนะครับ ส่วนโม่งเรามีขายหมดนะครับ ของทุกอย่างเรามีขายหมด นะครับ จบที่เราได้เลยนะครับ ส่วนกรองก็ มันเป็นตัวกรองแต่งนะครับ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรวะ ก็ผมก็แต่งไปประมาณนี้เองนะครับ ไม่มีอะไรรถ Yamaha Bolt มันสวยของมันอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับ ฝากติดตามร้านด้วย S and Y นะครับ แล้วก็เพจก็คือ S and Y Classic Shop นะครับ ส่วนแบรนด์ที่ผมใช้รองรับก็คือแบรนด์มองควยนะครับ ก็คือแบรนด์ตัวนี้นะครับ ส่วนเบาะก็คือจะเป็นแบบเบาะของแบรนด์มองควยเลยนะครับ ก็คือเป็นของ S and Y นะครับ แต่ว่าสร้างแบรนด์ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่น้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ